มีนา is so pretty. I'm dead. Don't do that. <laughs> Still alive, <laughs> please.
Don't do that คือ don't do อะไร
อย่าเพิ่งตาย
อ๋อข้านึกว่าคอมเมนต์ว่า don't do that don't อะไรวะทำอะไรวะ
No. เขาบอกว่าเขาเองสวยมากเขาจะตายแล้วเหรอ Please still alive. น่ารักทั้งคู่ จวนกับตุย เอาเถอะอ่ะ
ข้าคือตุ้ย
I love you, love you too. มีนาตุย
ขอบคุณนะที่แจ้งให้ทราบแต่ข้ารู้ตั้งแต่ข้าเห็นกระจกละ
แต่ เอาจริงไม่ได้รู้สึกว่าเองแบบอ้วนขึ้นเลยนะเนี่ย
โหเองดูต้นแขนข้าดิ
แต่ว่าอันเนี้ย คือหนักมาก คือเคยหนัก60ใช่ปะ เคย ไม่เคยหนัก60ตอน2017พอประกวดเสร็จใช่ปะ คือข้าไม่ได้มงใหญ่ไงข้าก็ปล่อยตัวจอยๆของข้าไปแล้วข้ากินเยอะมาก แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงแบบ feel แบบมีความรักอะนึกออกปะมันเป็น feel แบบกินฉ่ำความหอมอะ นึกออกปะเวลาแบบมันมีความรักมันกินแบบเอ้ยกินเก่งมากแล้วทีเนี้ย มารู้ตัวอีกทีอะ คือคนข้างๆเราก็ไม่อ้วนไม่อ้วนไม่อ้วนมารู้อีกทีคือชั่งแล้วหนัก60เว้ยแล้วทีเนี้ยช่วงอีกมันก็ใกล้จะอำลาใช่ปะ ก็มีต้องเริ่มแบบไปถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้วไปลองชุดอะเอ็งข้ามารู้ตัวอีกทีเขาส่องกระจกแบบจริงจังอะข้าไม่มีคอเลยอะ แล้วที่ไม่มีคอเลยแล้วพี่วัดบอกข้าว่าอะไรรู้ป่ะ
เออ
ก็ คิดเอาเองดีกว่า เออ <laughs> มันไม่มีคำด่าหรือคำห้ามในเรื่องของการกินอยู่นั้นอะพี่ก็ว่าเราต้องคิดเอาเองดีกว่าว่าเราควรจะไปในแนวทางไหนเองก็ลดน้ำหนักแบบอ้วนแบบอ้วนเลยยังดีนะผอมทันอำลาพอหลังจากนั้นปุ๊บไม่กล้าอ้วนอีกเลย
แล้วตอนเนี้ย
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วจริงๆอันนี้ก็คือหนักมาก หนักมากจริงๆหนักแบบโอ้โห มาชั่งเมื่อคืนไง แล้วแบบ
ข้าไม่ได้อยากชั่งเลยข้ารู้ว่าข้าชั่งแล้วข้ารับไม่ได้แน่
55 เออนี่ก็รับไม่ได้หรอกแต่ว่าชั่งหน่อยจะได้รู้สึกว่าคน based on ตัวเองลงมาอ่ะ
ต้องลดแล้วค่ะว่าแต่มัน
เพราะอีวานมาแล้ว Hello อีวาน miss you when you come Thailand เอาจริงป่ะเหมือนคนเขาไม่ได้เข้ามาดูอ่ะเอ้ยเขาเข้ามาดูแต่เขาไม่เข้ามาคุยอ่ะ ดูเนี่ย
อ๋อนี่คือจอดรถรอเวลา
ตอนนี้ใครหนักกว่ากันมีนเดฟอุ้มหนักกว่ามีนา5 โล
ไม่แต่เอา <laughs> เออก็ได้
<laughs> อุ้มหนักกว่ามีนา 5 โลอ่ะ
หรือข้าไปถึงขั้นแต่คือข้าเพิ่งช่างไม่กี่วันเองแล้วแบบ แต่ข้าเป็นคนดูใหญ่อะ
ไม่อ่ะ
ข้าดูตัวใหญ่กว่าเองอะเอาจริงๆแล้วอะ
ถ้าสะโพกใหญ่ไงคะเป็นคนข้างบนแห้งข้างบนเล็กมากแต่ใต้นมลงไปอ่ะฉ่ำ
แต่ข้าเอาแขนอะ
เจเนติกคนมันเหมือนกันไง ทุกคนวันนี้สำหรับใครที่มาหานะแล้วถ่ายรูปกรุณาถ่ายเราให้ผอมๆแต่ถ้ารูปไหนมันใหญ่จริงๆขอร้องแหละช่วยบีบหน่อย แล้วถ่าย story ใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วย <laughs> มันจะได้มีแรงในการกดรี มีนาบางมุมหน้าเหมือนนุ่นวรนุชเลย
ครับ ลาดเขาอยู่ไหนอ่ะ
จริง เองเหมือนหลายคนนะดาราสายหวานอะ
เอาก็เปิดไฟกระพริบไม่เห็นอ่ะ
ข้าเห็นคนชอบบอกข้าเหมือนคนนั้นคนนี้
อืม ส่วนข้าจะไปเหมือนฝั่งแบบเซ็กซี่ขยี้ใจอยู่แล้ว
ใครบ้างที่เขาชอบบอกว่าเหมือน
ถ้าเหมือน ถ้าเหมือนพี่อุ้มลักขณา
อืมก็นั่นแหละ
เหมือน
ดูไม่ออก
พี่ปุ๊กปุ๊กฝนทิพย์
อ๋อ
โอเคครับเดี๋ยวผมเข้าไปก่อน
ช่วงนี้วันไหนที่ลงผิวขาวหน่อย
ครับ
แล้วก็ ทำผมตรงก็จะเหมือนพี่เกรซ
ครับครับครับ
อ๋อ
แล้วใครอีก หลายคนอยู่นะ แล้วฝั่งบ้านแกลนก็เหมือน ยายโกโก้ เหมือนหลายคนอะไม่ค่อยเหมือนตัวเองเท่าไหร่
ข้าไม่เหมือนไม่ค่อยมีคนทักข้าว่าหน้าเหมือนใครในที่เป็นนางงามอ่ะ
เออแต่ส่วนมากเหมือนดาราเหมือนพี่แอฟ
เออเออชอบคนชอบบอกเหมือน
เหมือนพี่แอฟทักษะออน
มีทักษอรแล้วก็แต้วณฐพร
เออใช่ใช่เหมือนพี่แต้วเอ็งรู้ว่าข้าเคยเป็นติ่งพี่แต้วด้วยนะ
เหรอ
เออช่วงตอนที่หนังเรื่องนาคีอ่ะ ข้าแบบข้าแบบเข้าทางแบบว่าเข้ากลุ่ม เข้าแบบอะไรอย่างเงี้ย เออข้าก็ไม่รู้แบบตอนนั้นข้า crazy นางมาก คนที่ยังแค่เธอกันมาเพื่อจะรักเธอ เหมือนทวีศักดิ์เอาเหอะข้าแต่งตัวเย่วผมหน้าผม dolly eye ขนาดนี้เองยังมองข้าเป็นทวีศักดิ์
มีคนบอกข้าเหมือนพิงกี้ข้าว่าไม่เหมือนนะ
ถ้าว่าเองเหมือนโอ้โหแล้ว พอมืดอะฟิลเตอร์ขอไปอีกแล้ว
ความจริงแล้วนั้น
ความจริงแล้วนั้น
เองยังไม่ได้กินข้าว
พี่เต่ายังไม่มาถึงหรอคะพี่ตุ๊ก
ถึงครับ
ถึงแล้ว
เขาส่งรูปมาให้เข้าไปจอดรถที่ลานจอดพนักงาน
อ๋อให้ไปจอดตรงนู้น
เองยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยฮะ
ไม่ข้าจะฟ้าได้เอ็ดแล้ววันนี้ข้าจะดูเองกินอย่างเดียว
ไม่ข้าก็จะทำ IF เหมือนกัน
ข้าจะรอดู ว่าใครจะแตกก่อน
ขอเริ่มกินข้าวตอนบ่ายสาม
อืมสู้ดิวะทำได้อยู่แล้ว เราจะทำได้ไหม Hi Mina and Um I'm from Philippines. I love you both. Thank you so much. โอ้ โอ้ย
เออ เหมือนอยู่พระจันทร์เลยอะโลกพระจันทร์นะ
เคยไปเหรอ
ก็มันขรุขระเห็นเขา ว่า
Hi from USA อุ้ยจริงๆ inter fan มาเยอะมากเลยนะเนี่ย เอาจริงอุ้มหน้าเหมือนแฟนมีนะ <laughs> ขอร้องแหละนะ
ลานจอดพนักงาน
เราจะได้ไปจอดตรงไหนเนี่ย จับมือกระรุนน้ำหนักจับมือกิน
เมื่อคืนข้ากินข้าวตอนเที่ยงคืนอะ อาหารญี่ปุ่นอะแบบเต็มโต๊ะอะแต่ทำแบบนี้ประจำเลยอะ
แล้วทำไมไม่ชวน
ก็ยังทำงาน
เหมือนเขามาดูเราเฉยๆจริงๆอะเขามาดู เจอกันนะเตงกำลังไปค่ะน่ารักมากรีบๆเลยนะ
รีบมาเลยนะงานใกล้เริ่มแล้ว
งานมันจะใกล้เริ่มแล้วนะต้องรีบมานะรู้เปล่า Hi from Thailand จะหยุดยัง
อุ้ยมีคนญี่ปุ่นด้วยนะ
อาริกาโตโกไซมัส
เอ้ยมันต้องพูดว่าอะไรวะ
อิราชัยมาเซ
เอ่อ คอนนิจิวะ
こんにちは
เต๋า
โอ้โหเนี่ยแบบเนี้ยเรากำลังสวย แบบเนี้ยเลิศ Love you too thank you วิ่งออกจากบ้านแป๊บเร็วๆเลย วิ่งมาให้หมดไม่ต้องสนลูกใคร
เต๋าเนี่ยผมอยู่ข้างหลัง
You are so cute thank you นู่นไงนู่นไงพี่เต่า
นั่นไงพี่เต๋า
เออ
เดิน
แล้วจอดตรงไหน
นู่นเหรอคะพี่เห็นพี่เต่ากำลังเดินมาไหม
ไม่เห็นเต่าแล้วแต่
อ๋อ นาง
แต่ไม่รู้ที่จอดรถตรงไหน
เขาบอกให้ไปจอดตรงที่จอดพนักงาน
ฝนตกไหมเองเหมือนจะกำลัง
นั่นไง อ๋อมันเปิดไงวะไฟเอาจริงๆแล้วอะ
ช่างมันเถอะ
เปิดไฟ
ทุกคนให้อย่างนั้น
อ๋อ
<laughs> โอ้โหไม่ได้เหมือนเดิม
หน้าตายัง
ปิดไฟไหม
ทุกคนค่ะโอ้
โห ตอบชัดๆอะ
ไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยววางก่อนนะโอเคไหม Thank you so much for come join with my video live นะคะ Bye bye.